ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเราพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นเสนอเมนูเป็นซอยจุรวมมิตรพี่น้องมื้อนี้ซอยจุสดๆเนื้อสดงามๆนะครับผมสิมีตับครับผมไข่หลังแล้วก็มีเสือร้องไห้แล้วก็มีเนื้องามๆพี่น้องนี่มีอ่าสามสิบกีบพี่น้องสามกีบมานำมาพี่น้องบ่ว่าอะไรยังครับผมแซ่บๆนั่นกันคำเดียวแขกมันกับเจียวขมๆมา ต้องขอตัวขออภัยผู้คนบ่กินดิบนะครับเนาะ ลองตับก่อนนะครับ ตับงามๆสดกับ เนื้อวัวบ้านเฮาพี่น้อง อื้อหือ กินน้ำไหนบ่เคยผิดหวัง ขมอำลำเกี๊ยว มา ไข่หลัง เป็นไข่หลังพี่น้อง ไข่หลังวัว อือ พริก พริกหยวกเนี่ย เสือร้องไห้พี่น้อง เนื้อเสือ อืมมันมันเดียว มันครับ ตรวจอย่างเดียวครับ ต้องสดเอาเลยครับยังได้รสชาติ <laughs> ถึงแสบถึงใจ อันนี้เป็นเนื้อส่วนสันในพี่น้อง อืม ไว้ครับ จวดอย่างเดียวครับ <laughs> อืม สามสิบกีบพี่น้อง ไม่ได้หั่นมากครับ ฉีกเอาเลย มาห่อใส่กับตับจังเลย กรอบนอกนุ่มใน ชุดตัวนั้นพี่น้อง อือหือ อืมท้องเสียบนะครับ ตับหวาน แก้วในมันออกพี่น้อง <laughs> อืม เหงื่อใจเหงื่อเตียนนะพี่น้อง <laughs> อืม อืมฮ้อนคักบัด ฮ้อนพี่น้อง ขนาดลมด้วยเนี่ย เจอพริกเขา เหงื่อแตกสัดดอกเลย พริกกระเทียมนะครับเนาะสุดยอดทีเดียว มา ไปเรื่อยๆครับ อืม อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะมันอีกเสียว่าคำลาพาจากพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจโยพาแซ่บพนำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมื้อมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันผม ขอบคุณที่ใจกันที่ตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้องพ้อคลิปหน้าครับผม